Ladies and gentlemen, welcome back to Muay Thai Fighter. And now let's move on to our sixth bout, Thailand versus China. เอาละครับคุณผู้ชมครับมาลุยกันต่อกับมวยคู่ที่ 6 ของรายการมวยไทยไฟเตอร์ครับนักชกไทย เจอกับนักชกจากสาธารณรัฐประชาชนจีน Alright, ladies and gentlemen, introducing a Chinese warrior fighting out of the blue corner, 18 years of age, ladies and gentlemen, let's hear it for หวังจุนเซียว China, make some noise! Introducing a Chinese warrior fighting out of the blue corner, 18 years of age, ladies and gentlemen, Wang Junxiao. And his opponent in the red corner, a Thai warrior. He representing Prachuap Khiri Khan province, 20 years of age, ladies and gentlemen, let's hear it for Taledu Galuda. Ladies and gentlemen, introducing a Thai warrior fighting out of the red corner, he representing Prachuap Khiri Khan province, 20 years of age, ทะเลเดือดกาลูดา
ศึกมวยไทยไฟเตอร์วันนี้ดำเนินมาถึงคู่ที่ 6 ของรายการครับ แหมต้องว่าแค่เปิดตัวนี่เสียงเฮนี่กระหึ่มเวทีครับนั่นหมายความว่ามีนักชกชาวจีนมาชกในวันนี้ครับ ซึ่งอยู่มุมน้ำเงินครับนักชกจีนก็คือทางด้านหวังจุนเซียวครับ วันนี้ทางด้านหวังจุนเซียวจะพบกับคู่ชกชาวไทยก็คือทางด้านทะเลเดือด กาลูด้าครับนักชกชาวไทยครับ ประวัติของนักมวยทั้งคู่กันก่อนครับนักชกมุมน้ำเงินหวังจุนเซียวครับปีนี้อายุ 18 ปี เป็นนักชกชาวจีนครับฟิตซ้อมอยู่ที่เมืองกวางโจวประเทศจีนครับ บินข้ามน้ำข้ามทะเลมาที่แม็กมวยไทยเพื่อจะทำศึกการนี้โดยเฉพาะครับ โดยวันนี้จะพบกับคู่ชกก็คือทางด้านทะเลเดือดการูด้าครับ นักชกมุมแดง ทะเลเดือดนี่มีชื่อจริงว่านายบัญชาเถื่อนพงศ์ครับนักชกจากอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ปีนี้อายุ 20 ปีครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยการูด้าครับที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ก็มีคุณนุปรานบุรีครับเป็นผู้จัดการและหัวหน้าค่าย อยู่ในทีมงานของนุปรานบุรีแล้วก็ทางกำนันลีนุปรานบุรีครับ เดินทางมาจากประจวบคีรีขันธ์ นะครับมีคุณนุนี่บัญชาเก่งอยู่ที่มุมครับ ดูว่าวันนี้ทะเลเดือดนี่จะเดือดออกหรือเปล่าครับเมื่อเจอนักชกชาวจีนครับ
เอาละครับเช็คความเรียบร้อยของนักชกทั้งคู่ครับ กรรมการน้องแว็กเพชรราชภัฏครับ ตรวจเช็คความเรียบร้อยแล้วเริ่มครับ ยกที่หนึ่งครับ
ครับมาชมกันแล้วครับ หวังจุนเซียวนักชกชาวจีนครับ นักชกเลือดมังกรอ้าวเดินเข้ามาโดนแข้งซ้ายจากทะเลเดือดเข้าไปครับซ้ายกับขวาครับอ้าวดูว่าใครจะจังหวะได้เร็วกว่ากันนี่ครับทะเลเดือดเปิดฉากโจมตีด้วยแข้งขวาสูงเข้าไปก่อนข้างซ้ายก็เจ็บๆ
เอาละครับเป็นมวยซ้ายกับมวยขวาอีกคู่หนึ่งครับ ขยับเข้าหาครับ เดินเบียดแข้งซ้ายคอยทำงาน
โอ้ยแข้งซ้ายลูกนี้รู้สึกจะไปเข้ากับกระจับครับ
นี่ครับ
กติกามวยไทยนี้ถ้าเตะนี่ถือว่าไม่ฟาวครับแต่ก็สมควรที่จะยกเว้นไปบ้างครับ ไม่ว่าจะเตะจะเข่านี่มันจุกไปหมดครับกระจับ งดไว้ก็ดียกเว้นไว้ก็ดีครับบริเวณนั้นครับ
เอาละครับไม่ผิดแต่ไม่ควรครับ ขยับเข้าหาต่อครับทางด้านหวังจุนเซียว ขยับเข้าหาเปิดเกมแข้งซ้ายคอยรบกวนครับ
นี่ครับพยายามเล่นอาวุธยาวเข้าไปก่อนครับหวังจุนเซียว ส่วนทะเลเดือดก็รอโต้รอโอ้โหแข้งขวาแข้งซ้ายตรงนี้สูงครับจับวงในมาถอดแล้วก็มาเด้งครับทางด้านทะเลเดือด
เอาละครับเก่งกำปั้นรอเลยครับทางด้านหวังจุนเซียว แข้งขวาคอยทำงาน โยกขยับเจอซ้ายคืนนี่ครับกระเด็นกระดอนเลยครับ
โอ้โหโดนเข้าไปนี่ขนาดบางๆนี่ยังกระเด็นครับหวังจุนเซียวมีซ้ายมีขวาคอยเติมครับทางด้านทะเลเดือด แม่ถือว่าวันนี้เป็นโจทย์ที่ตีโจทย์ค่อนข้างยากครับจากหวังจุนเซียวครับ จะพลิกตำราหน้าไหนมาแก้เกมครับ
เอาละครับเตะซ้ายกลางลำตัวครับเสิร์ฟแต่ละดอกครับรุนแรงทั้งนั้นครับทางด้านทะเลเดือด
อ้าวครับอ้าวมาครับทางด้านทะเลเดือด สาดแข้งทีไรนี่เข้าเป้าตลอดครับเป็นแข้งซ้ายที่ทางด้านหวังจุนเซียวแก้วไม่ตกครับอ้าวแล้วครับพุ่งซ้ายมาอ้าวเป็นเรื่องเป็นราวจนได้ครับทะเลเดือดโดนหมัดเข้าไปนี่แหละครับยังไม่มีอะไรแน่นอนครับ
เอาละครับเดินเพลินๆเจอกำปั้นสวนครับ มีสะอึกเหมือนกันครับทะเลเดือด ขยับเข้าหาต่อครับ ตบด้วยซ้ายเติมด้วยขวาแล้วกำปั้นซ้ายมาครับ
เริ่มโจมตีได้มาครับหวังจุนเซียว วงใน วงนอกก็พอได้ครับ แต่จังหวะต่อยนี้มีวูบวาบครับทะเลเดือด นี่นะครับยังไม่มีอะไรแน่นอนแม็กมวยไทยนี่อะไรก็เป็นไปได้ครับ
เอาละครับต้นๆเร่งเกมดีเหลือเกินครับทางด้านทะเลเดือดครับ เอาละครับง้างซ้ายรอ ซ้ายคอยเติม วงในรัดได้ล็อกได้หมุนมา
ล็อกเหนียวเหนียวแล้วหาจังหวะปั้มตีได้ครับทะเลเดือด ว่ายังไงครับหวังจุนเซียว หมัดชุดเมื่อไหร่จะนำมาใช้งานครับ
เอาละครับเสิร์ฟยาวๆครับแข้งต่อแข้งนี่ครับแข้งซ้ายมาเกี่ยวขาได้หวังจุนเซียวเอาคืนยังไม่ได้ครับ
นี่นะครับ ทางด้าน ทะเลเดือดครับจังหวะที่หวังจุนเซียวจะเข้าไปจับเข้าไปปั้มนี่ไปโดนศอกลูกนี้ถึงกับผวาครับ ต้องมาเริ่มต้นกันใหม่ครับหวังจุนเซียว
เอาละครับนอกจากแข้งซ้ายครับยังมีศอกซ้ายคอยรบกวนครับ เจอแข้งขวาคืนหวังจุนเซียวเดินบทเดินเบียดอีกครั้งครับ ทำเกมขยับเข้าหาแข้งซ้ายนำทาง
ครับหมดยกที่หนึ่งครับ ยกแรกผ่านไปครับระหว่างนักชกชาวไทยกับนักชกชาวจีนครับ หวังจุนเซียวมุมน้ำเงินกับทะเลเดือดนักชกมุมแดงครับ ได้เห็นแข้งซ้ายกันพอสมควรครับยกที่ผ่านมาทางด้านทะเลเดือดครับ วางแข้งซ้ายทีไรแม่บรรเจิดเหลือเกินครับ แต่ก็มีจังหวะที่ทางด้านหวังจุนเซียวต่อยหมัดมาก็เรียกว่าเสียวไส้พอสมควรครับ เปิดฉากมาซ้ายสาดเข้าไปเรื่อยๆครับหวังทางด้านทะเลเดือด หวังจุนเซียวบอกว่าวันนี้เป็นงานยากครับที่จะบังแข้งซ้ายของทะเลเดือดเอาไว้ได้มาชมกันต่อครับยกที่สอง
ตามกันต่อในยกที่2ครับ เปลี่ยนการมายืนเป็นมวยขวาแล้วมาเป็นมวยซ้ายเหมือนเดิมครับทะเลเดือด
เอาล่ะครับแม่ มวยขวานี่ถือว่าเป็นของดัดแปลงครับแต่ซ้ายนี่เป็นอาวุธธรรมชาติครับวางแข้งซ้ายไปอุ้ยจุกเลยครับแบบนี้หวังจุนเซียวเข้าไปรับไปแบบนี้ เต็มเต็มครับเห็นแล้วจุกเสียดแทนครับ
ยัดเข้ามาเต็มเต็มลำเลยครับ
นี่ครับ
นะครับน้องแว็กนับ8ครับแล้วเริ่มต่อขยับเข้าหาแข้งซ้ายคอยบวกคอยสวนครับ
ใช่ ให้โอกาสครับกรรมการหวังจุนเซียวมีหมัดเข้ามาเสริมเอาแล้วครับแก้เกมด้วยลูกต่อยหมัดส่วนทางด้านทะเลเดือดนี่ยังมีแข้งซ้ายครับ ซ้ายธรรมชาติซ้ายทางด่วนซ้ายไฟลามทุ่งจัดการไป
ดูแข้งซ้ายเนียนๆครับ เตะเพลินๆเจอขวาสวนตูมเดียวมีอาการเหมือนกันครับ เดินบทเดินเบียดอีกครั้งครับ
อ้าว มาว่ากันต่อครับจับในมาหวังจุนเซียวโดนทางด้านทะเลเดือดกดมาเสียบครับ นอกมีได้ในก็ดีครับทางด้านทะเลเดือด หวังจุนเซียวว่ายังไงครับ
อย่างที่บอกครับ อย่างที่บอกครับกำปั้นไม่มีรูครับไปประมาทไม่ได้ครับ เริ่มมีอาการหายใจแรงๆแล้วเหมือนกันครับทะเลเดือด
อาวุธโดนไปบ้างก็ต้องมีอาการครับก็เหมือนเล่นสาดน้ำสงกรานต์เข้าไป ก็ย่อมเปียกกันทั้งสองฝ่ายครับจะเปียกฝ่ายหนึ่งฝ่ายเดียวนั้นเป็นไปไม่ได้
เปียกต่อขยับต่อครับทะเลเดือด หาจังหวะเข้าทำครับถีบขวานำทาง พยายามจะเปิดเกมอีกครั้งครับหวังจุนเซียว กำปั้น เริ่มออกอีกครั้งครับ
นี่ครับมีโอกาส แลกไปแลกมากรรมการเตือนสิครับอย่าจ้องกันนานครับไม่ใช่ประกาศ มวยไทยนี่ต้องเอาอาวุธหนักๆเน้นๆเข้าไปครับถึงจะเป็นผู้ชนะ
ลำตัวเป็นหลักครับแล้วอัดด้วยแข้งซ้ายทะเลเดือดของในได้กระชากมาตีครับ
ว่าไงครับหวังจุนเซียว วงนอกโดนแข้งซ้ายวงในโดนเข่าเสียบครับ
ดวลกลางเวทีครับแข้งซ้าย เริ่ม มีอาการแล้วเหมือนกันครับจบด้วยซ้ายเติมด้วยขวาหวังจุนเซียวเดินอีกครั้งครับเจอแข้งขวาของทะเลเดือด
ครับมีซ้ายมีขวาครับอ้าวแข้งขวามาจากหวังจุนเซียวนี่แหละครับกัดฟันฮึดขึ้นมาครับ นักชกเลือดมังกรนี่ไม่มีคำว่ายอมแพ้ง่ายๆ
ไม่มียอมแพ้ครับ ขยับเข้าหาทำลายจังหวะเจอแข้งขวาขึ้นมาแข้งขวาอีกครั้งครับ เปลี่ยนการแล้วครับเป็นมวยขวาแล้วครับ
นี่จมเลือกที่จะเปลี่ยนการจากทางด้านซ้ายเป็นขวาอ้าวไปโดนเข็นล้มลงไปครับนี่แค่เข็นล้มยังเฮดังขนาดนี้ครับกองเชียร์นักชกชาวจีน
เดินขยับเข้าหากระชับพื้นที่ครับหวังจุนเซียว
ก็ว่ากันไปครับ หวังจุนเซียว เอาแล้วครับพยายามมีบักกิ๊ก จังหวะไม่ได้ก็วูบวาบครับ
เอาละครับมีวูบมีวาบครับยกนี้ครับ จะไปตั้งรับมากๆไม่ใช่เรื่องดีครับทางด้านทะเลเดือด หวังจุนเซียวเริ่มได้ใจครับได้น้ำใหม่มาครับ
ไล่ที่อ้าวก็ยังมีหมัดเข้ามาเติมครับทางด้านทะเลเดือดแข้งซ้ายวางไม่ได้ก็ยังมีหมัดซ้ายเข้ามาแม่มีทั้งล่างทั้งบนครับ เอาเข้ามาลากมาเสียบกดมาแทงเข้าทางด้านทะเลเดือดแม่แทงได้ตามใจนึกครับวันนี้
ขยับเข้าหาเลยครับทะเลเดือดของในได้แล้วเด้งตีตี เริ่มตีได้ครับ วงในเป็นของเขาผู้เดียวครับทะเลเดือดครับ
นี่แหละครับโปรโมชั่นเหมาจากทะเลเดือดมาแล้วครับ วงนอกมีศาสตร์วงในก็มีเสียบเอาเด้งเข้าไป ขวามาซ้ายเติมขวามาซ้ายเสียบครับทางด้านทะเลเดือดแต่วันนี้เดือดจริงๆครับวงในของเขาครับ
นี่ครับวงในกดคอมาได้เด้งตี หมุนมารูดมาหาจังหวะตีได้ดีจริงๆครับ วงในเหมาแต่เพียงผู้เดียวครับนักชกชาวไทย
นะครับ เรียกว่าเหลี่ยมปล้ำนี่ไม่แบ่งให้ทางด้านหวังจุนเซียวได้ออก อาวุธเลยครับทางด้านทะเลเดือดครับ หวังจุนเซียวก็ยังคงเดินเข้าหา นี่แหละครับ กำลังใจยังมีต่อเนื่องครับไม่มีคำว่าท้อแท้ครับหวังจุนเซียว
และพอทำได้เสียงเชียร์ก็มาครับ วงในคีบได้ล็อกได้ยัดด้วยซ้ายขวางหน้ามาแล้วตี เหลี่ยมนี้ครับยัดด้วยซ้ายครับเต็มลำเลยครับ
เริ่มกันลุยกันต่อครับ พละกำลังยังมีก็ต้องลุยกันต่อไประฆังยังไม่ดังนี่ยังไม่รู้ผู้ชนะแล้วครับเอาแล้วครับ หวังจุนเทียวเดินหน้าเข้าไปแม่แข้งซ้ายทักทายมาจากทางด้านทะเลเดือด
เอาละครับปีเร่งกองรัวครับยังไม่มีคำว่าท้อครับสำหรับหวังจุนเซียว เอาละครับโดนไปหนึ่งนับขยับเอาคืน
อุ้ย เอาละครับโดนลำตัวเข้าไปนี่ออกอาการสะดุดเหมือนกันครับทางด้านทะเลเดือด นี่ยังมีความหวังครับเน้นลำตัวเข้าไปครับหวังจุนเซียวเตะบ่อยๆนี่ทะเลเดือดนี่ชุบช็อตไปเองยุบไปเองครับ
เอาละครับอย่าไปออกอาการให้เขาเห็นครับ เริ่มมีหวังครับทางด้านหวังจุนเซียว
นี่นะครับอ้าว มีเวลาอีกเล็กน้อยครับอ้าวรวมตัวเข้ามาลากเข้ามาเสียบครับทางด้านทะเลเดือด
เบียดต่อขยับต่อครับ หาจังหวะเขาทำครับหวังจุนเซียวทะเลเดือดไม่เดินแล้วครับ
แม่เสียดายแทนครับหวังจุนเซียวจะได้หันไปถอยอีกครับ จะเดินต้องเดินให้สุดครับหวังจุนเซียวยังมีเวลาให้ทำเกมครับ
เอาละครับในช่วงเวลาที่เหลือครับหวังจุนเซียวเปิดเกมอีกครั้งพยายามจะขยับมาโดนยัดด้วยเข่าซ้าย หมุนมาเหลี่ยมนี้ได้เด้งตี เอาละครับกรรมการบางแวกแยกออกมาในช่วงปลายยกครับหมดยกที่3ครับครบแล้วครับ
นี่ครับแลกกันมา3ยกเต็มๆครับ สู้กันเรียกว่าสุดฤทธิ์สุดเดชครับ นักชกเลือดมังกรครับหวังจุนเซียวพบกับทะเลเดือด ลากูด้าครับนักชกจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ นี่ครับภาพช้าครับ เป็นทางด้านทะเลเดือดครับลากไปตีไปลากไปกดมาเสียบครับวงในนี่ตีเมามันตีกระจายครับ แลกไปแลกมานี่หวังจุนเซียวก็สู้ด้วยหัวใจครับ สู้ด้วยหัวใจนักสู้ก็ไม่มีคำว่ายอมแพ้ครับ แลกไปแลกมาก็เรียกว่า ต้องชมเชยหัวจิต หัวใจครับ
Ladies and gentlemen, the final prize.
สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Page Page Official ใหม่ ติดตามตารางการแข่งขันและผลการตัดสินทุกรายการ จากสนาม Max มวยไทยสเตเดียมพัทยา รับชมการถ่ายทอดสด Facebook Live ทั้งบรรยายไทยและภาษาอังกฤษ กดไลค์กดติดตาม Max มวยไทย Official ได้แล้ววันนี้ No prize Max มวยไทย Facebook Page.
All right, ladies and gentlemen, after three rounds of actions, we go to the judges' scorecard for the winner. Red corner ทะเลเดือด.